สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาน้องๆมาทำคุกกี้กันค่ะ อันนี้ใช้เป็นเนยสดนะคะ เนยสด 120 กรัมนะ แล้วก็เป็นน้ำตาลไอซิ่ง 120 กรัมเหมือนกันนะคะ อันดับแรกเราก็จะตีเนยสด ให้จนขึ้นฟูเป็นสีขาวนะคะ เสร็จแล้วก็เทน้ำตาลไอซิ่งลงไปผสม แล้วก็ตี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 ให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้เป็นเนื้อแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไข่ไก่1ฟองค่ะ ก็ตอกลงไปเลย ไข่ไก่1ฟองตามด้วย กลิ่นนะคะ พี่จะใช้เป็นกลิ่นเนยนมแล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ กลิ่นวานิลาจะใช้เป็น3ฝาค่ะ แล้วก็ กลิ่นเนยครีมนะคะ ตามลงไป แล้วก็ผสมผสมตีตีให้เข้ากันนะคะ ก็ตามด้วยแป้งอเนกประสงค์หรือแป้งสาลีนะคะ จะใช้เป็น 250 กรัมค่ะ แบ่งเป็น2ส่วนนะ ส่วนแรกเทไปแล้วก็ตี แล้วก็เทส่วน2 ส่วนส่วนผสมสุดท้ายก็คือใช้เป็นครีมเทียมค่ะ จะใช้เป็น2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตีตีตีให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียม ที่บีบนะคะ โดยการตัดหัวออกแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็มาประกอบที่บีบกันค่ะ ต่อมาเราก็จะมาบีบ คุกกี้กันนะคะ ก็ตามใจน้องๆเลยว่าอยากได้ลวดลายแบบไหนนะ แต่พี่จะทำเป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะคะ ด้านบนของคุกกี้เราจะทำเป็นคุกกี้เนยสดธรรมดาไม่แต่งหน้าอะไรเลย หรือว่าจะใส่เป็นช็อกโกแลต ใส่เป็นเม็ดมะม่วง ใส่เป็นแอลมอนด์อะไรอย่างนี้ก็ตามใจน้องๆได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็อบที่เตาอุณหภูมิที่ 150 องศานะคะ เปิดไฟบนล่างนะ เวลาก็ ประมาณ 10 นาทีค่ะ หรือว่าให้น้องๆสังเกตดูว่าคุกกี้เราเหลืองหรือยัง จากนั้นก็ เอาออกจากเตาพักไว้ค่ะ จนเย็นนะคะ แล้วเราค่อย แกะ หรือแซะคุกกี้ออกมาใส่กล่อง เก็บไว้ทานได้เป็นเดือนเลยนะ ลองทำกันดูนะคะ ถ้าสงสัยอะไรก็เม้นถามได้เลยนะ ขอบคุณค่ะ